อีแม่บ้าน ไม่ทำอะไรมึงเบาๆหน่อยได้ไหม มึงเห็นไหมว่าคนกำลังนอนอยู่อะ
คุณก็ไปนอนที่อื่นได้ไหมคะ วันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาพักบ้านหลังนี้ฉันก็เลยต้องรีบทำความสะอาดให้เสร็จค่ะ
อีแม่บ้าน สรุปนี่บ้านของมึงเหรอ
เปล่าค่ะ
กูจะนอนที่ไหนมันก็เรื่องของกู อย่ายุ่ง
พี่เดียมันหายไปไหนทั้งคืนเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่าแอบไปดื่มที่บ้านเช่าอ่ะ นี่แม่บ้าน เห็นสามีของฉันบ้างไหม
เห็นนอนอยู่โต๊ะหน้าบ้านค่ะ เมาหนักมาก
เอาแล้ว ทำความสะอาดบ้านหมดหรือยังตอนบ่ายมีลูกค้าเข้านะ
ยังค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ทำให้เสร็จล่ะ
ก็สามีคุณนอนอยู่โต๊ะหน้าบ้านไม่ยอมให้ฉันทำความสะอาด ฉันเป็นคนที่คุณจ้างมาก็จริงแต่คุณก็ควรจะพูดจากับฉันให้มันดีๆหน่อยนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าฉันร้อนรนไปหน่อยอะค่ะ
ฉันรู้ค่ะว่าวันนี้ลูกค้าจะเข้า คุณได้ไปปลุกสามีคุณเถอะค่ะฉันจะได้รีบไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ค่ะค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตอนนี้เลย
ฉันก็ว่า ทำไมไม่มีแม่บ้านคนไหนอยากมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้
พี่เดียตื่น พี่เดีย ตื่นสิพี่
โอ้ยจะเสียงดังทำไมเนี่ยคนจะหลับจะนอน
นี่มันจะบ่ายโมงแล้วนะพี่เดียลูกค้าใหม่ก็จะเข้าละ พี่ไปนอนบ้านหลังนู้นไปแม่บ้านเขารอทำความสะอาดบ้านอยู่เนี่ย
มันจะทำก็ให้มันทำไปสิพี่จะรอต้อนรับลูกค้าใหม่อยู่ตรงเนี้ย
สภาพพี่เมาขนาดเนี้ยเมย์ว่าพี่กลับไปอาบน้ำที่บ้านก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่เห็นเข้าอ่ะเขาจะว่าเอา
เมย์ เมื่อคืนพี่อยู่ดูแลลูกค้าทั้งคืนบริการเป็นอย่างดี เดี๋ยวลูกค้าใหม่มาวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ดูแลเองไว้ใจพี่
ไว้ใจอะไร บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดแค่คนเดียว บ่ายสองก็ทำไม่เสร็จหรอกค่ะ
พี่เดียตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้
ลูกค้าโทรมา พี่เดียรีบออกจากบ้านหลังนี้เลยนะ พี่เดีย โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ฉันมาถึงบ้านเลขที่ 609 แล้วนะคะ
มาถึงแล้ว เดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยทำไมลูกค้ามาถึงเร็วจังเลยคะเนี่ย
ก็ไม่เร็วนะคะ นี่ก็ จะบ่ายโมงแล้วนะคะ
จริงด้วยค่ะ ถ้างั้น ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้ค่ะ พี่เดียลูกค้ามาถึงแล้วนะพี่
อ่ะ
ยังไงอะ
เมย์ เดี๋ยวเมย์ออกไปเปิดประตูถ่วงเวลาลูกค้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อน
เมย์บอกพี่อีกครั้งแล้วไม่เคยฟังเลยนะว่าอย่าทำแบบเนี้ย
แล้วจะบ่นทำไมเนี่ย
<laughs> มาถึงกันเร็วจังเลยนะคะ
พอดีว่าวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนอีกคนค่ะ
อ่า
ฉันเลยรีบมาเตรียมงานเพื่อจะเซอร์ไพรส์เขาค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
เอองั้นผมเข้าไปจัดของก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ จะเซอร์ไพรส์เพื่อนเนี่ย เค้กค่ะเค้กมีหรือยังคะ มีร้านแนะนำนะคะ เค้กหน้าหมู่บ้านอร่อยมากเลยค่ะราคาถูกด้วยเดี๋ยวฉันพาไปดูนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำ พอดีว่าเค้กเพื่อนอีกคนเขาเตรียมไว้แล้วค่ะ
อ่า เครื่องดื่มค่ะเครื่องดื่มมีหรือยังคะแถวนี้มีขายนะคะเดี๋ยวฉันพาไปดูค่ะ
เหมือนเสียงขวดตกเลยนะครับ
อ่า คงเป็นแมวข้างบ้านนะคะ
ฉันว่า เราเข้าไปดูกันหน่อยดีไหมคะเผื่อมีอะไรเสียหาย
อ๋ออ๋อ คุณคะคุณคะ คุณ
พี่ปัญญา
สงสัยเขาคงไม่มีที่ไว้แหละมั้ง
อ่า ลูกค้าคนเก่านะคะพอดีเขาชอบที่โปร่งๆกว้างๆก็เลยเอาของออกมากองไว้ตรงนี้ค่ะ อ่า
พี่จัดของเสร็จแล้วนะเมย์เดี๋ยวเรียกลูกค้าเข้ามาได้เลย
นี่มันกองอะไรคะเนี่ย
เออ เออ อ๋อ ผมกำลังจัดมุมแรกของขวัญอยู่ครับเหมือนวันคริสต์มาสไง นี่ไงกล่องของขวัญ
อ่า ใช่ค่ะทางเรากำลังเตรียมไว้ ลูกค้าจะได้มีมุมถ่ายรูปไงคะ
ดีเลยครับ งั้นผมเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนนะครับ
คนที่มาเช่าบ้านไม่ช่วยรักษาความสะอาดเลย ยังไม่เสร็จนะคะ
นี่มันห้องนอนหรือห้องอะไรเนี่ย แล้วทำไม กลิ่นมันเหม็นแบบนี้เนี่ย
อ่า บ้านอยู่ใกล้ทะเลอ่ะ มันก็จะกลิ่นแบบนี้ล่ะค่ะถ้าไม่เปิดหน้าต่างระบายเอาไว้ กลิ่นมันก็จะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ
หลังอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้
คุณคะ บ้านเช่าหลังนี้มีหลายจุดเลยนะคะที่ไม่เหมือนกับในรูปที่คุณโปรโมทไว้
โอ้ยคุณคะในรูปอ่ะมันก็ต้องมีการตกแต่งสีกันบ้างค่ะ
แต่บ้านหลังนี้ มันทั้งสกปรก และยังไม่พร้อมให้เข้าอยู่เลยนะครับ
คุณคะคุณก็เห็นนี่คะว่าแม่บ้านน่ะกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่เดี๋ยวถ้าแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดบ้านเสร็จทุกอย่างก็จะเข้าที่แล้วค่ะ
เออ แต่ตอนที่ฉันจองคุณก็บอกชัดเจนนี่คะว่าพร้อมเข้าอยู่เวลา 13.00 น.แต่นี่มันก็ จะบ่ายสองแล้วนะคะ
คุณแม่บ้านคะ คุณช่วยทำความสะอาดบ้านให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยว่าลูกค้าเขาบ่นแล้ว
คุณคะ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แล้วคุณจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดแค่คนเดียว ใครมันจะไปทำทันล่ะคะ
ออน ผมว่าเราไปพักโรงแรมกันดีกว่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะ คุณจองไว้3 วัน 2 คืน คุณต้องเข้าพักค่ะ ถ้าคุณไม่พัก ฉันไม่คืนเงินให้นะคะ
คุณมองดูสิ สภาพห้องแบบนี้ใครเขาจะนอนได้คะ มันไม่เหมือนกับในรูปที่คุณโปรโมทไว้เลย แถมยังมี กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ ไปค่ะพี่ปัญญา
คุณคะ คุณคะคุณ
อยู่ว่าแต่ลูกค้าที่จะมาพักเลย ครั้งหน้าฉันก็จะไม่มาทำความสะอาดที่นี่เหมือนกัน
คุณลูกค้าเอาไปซื้อของแล้วครับ
จะออกไปหาที่นอนที่อื่นค่ะ
คุณลูกค้าคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ เอาแบบนี้ดีไหมคะ ฉันลดราคาให้ 20% เลย โอเคไหมคะ
เมย์ ทำแบบนี้ไม่ได้นะเมย์ จะไปลดราคาให้เขาทำไม
พี่ไม่รู้พี่ไม่ต้องพูด
บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรพร้อมเลยใช้เราเข้าพักได้ไงล่ะครับ นี่มันกองอะไรครับ แล้วนี่มันซองอะไรกันล่ะครับ
มีแต่ขยะ พอค่ะ พอกันที ฉันจะไปแจ้งความเอาเรื่องพวกคุณ
เออ อยากแจ้งก็ไปแจ้งเลย ลูกค้าอะไรวะเรื่องมากชิบหายคนอื่นเข้ามาพักยังไม่เห็นมีปัญหาเลย หรือว่ามึงอยากมีเรื่อง ได้ มึงอยากมีเรื่องมากใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้ แถวเนี่ยมันถิ่นกู
พวกเราไม่อยากมีเรื่องหรอกครับ
ใครเขาจะอยากมีเรื่องล่ะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกฉัน หลักฐานก็เต็มตาหรือว่า คุณจะดูรูปที่คุณโพสต์โปรโมทบ้านหลังนี้
ฉันว่า เราอย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันคืนเงินมัดจำให้พวกคุณ อย่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะคะ เดี๋ยวข่าวออกไป ทางเราจะเสียภาพพจน์เอา นี่ค่ะ เงิน5,000
ไปเถอะค่ะพี่ปัญญา
ลูกค้าเรื่องมากแบบเนี้ย ไปนอนที่ไหนก็มีปัญหาอย่าไปสนใจเลยเมย์
คุณคะ ช่วยเปิดห้องนอนอีกห้องหนึ่งให้หน่อยค่ะพอดีว่า มันล็อกไว้
ไม่ต้องทำแล้ว ลูกค้าไม่พักแล้วจะทำทำไมล่ะปล่อยไว้แบบนั้นแหละ
ค่ะ ถ้าไม่ทำแล้ว ฉันขอกลับก่อนนะคะ
เชิญครับ ยืนรออะไรล่ะ
ค่าจ้างของฉันล่ะคะ
ลูกค้าก็ไม่พักแล้ว เอาไป200 บาทกันแล้วกัน ช่วยๆกัน
นี่คุณเป็นบ้าเหรอ ตอนแรกเราตกลงกันที่600 บาทแต่ตอนนี้คุณจะให้ฉันแค่200 บาทเนี่ยนะ
200ก็ดีแล้ว พวกผมไม่ได้เลยสักบาท
ได้ พวกคุณจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ฉันจะประจานพวกคุณสองคน แล้วก็จะบอกแม่บ้านไม่ให้มาทำความสะอาดบ้านหลังนี้อีกนี่ ไอ้พวกใจมาร
วันนี้วันสวยอะไรวะเนี่ย
ฉันเนี่ยสิสวย ที่ต้องมาอยู่กับคนอย่างแกอะ ไป ออกจากบ้านฉันไปเลยนะ ต่อไปเนี้ยเราเลิกกัน
เม เม
อัน
นี่คุณจะคลอดแล้วเหรอ
ฉันฉี่ไม่ใช่น้ำค่ำ
เอ้า นี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมไม่ฉี่ให้เป็นที่เป็นทางล่ะ
ฉันท้องกั้นฉี่ไม่ได้
อัน ห้องน้ำก็อยู่ข้างหน้านี่เอง
โง่อย่างคุณจะไปรู้อะไร
เดี๋ยวครับคุณ คุณไม่ต้องมาทำเนียนเลยนะ คุณช่วยขยับรถออกให้ผมหน่อยได้ไหม คุณจะมาจอดรถขวางประตูแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าคุณจอดตรงนี้ รถคันอื่นเขาจะออกยังไง
คุณ ฉันท้องแก่อยู่ ฉันเดินไม่ไหว เห็นใจกันบ้างสิ หุย เปลือกกล้วยหล่นอ่ะ คุณคะ รบกวนคุณช่วยเก็บเปลือกกล้วยให้ทีนะคะ พอดีว่าฉันก้มไม่ได้นะคะ เดี๋ยวฉันไปตามสามีมาย้ายรถให้นะคะ งง
กล้วยจ้ากล้วย กล้วยสดๆใหม่ๆจากสวนเลยจ้า กล้วยจ้ากล้วย กล้วยใหม่ๆสดๆจากสวนเลยจ้า กล้วยไหมจ้าหนู
สดเหรอคะ เท่าไหร่ล่ะคะ
หวีละ40 บาทจ้ะ
40กล้วยก็ไม่เต็มหวี20ได้ไหม
หนู ลุงก็ได้กำไรแค่10 บาทเองนะ
ถือว่าเห็นแก่เด็กในท้องเธอนะคะ นะคะ
เอ้า20ก็20
จ่ายตังค์ให้ลุงด้วยนะ โง่ เฮ้ย คุณ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย ฉันเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย คุณไปเอารถมารับฉันตรงนี้เลยนะ
อืม งั้นเดี๋ยวคุณรอตรงนี้นะ ทำอะไรอ่ะก็ระวังระวังด้วยล่ะ
เดี๋ยว มานี่ รีบๆไปเลย ฉันร้อน
อืม
อะไร อากาศก็ร้อน
คุณครับ กินแล้วทำไมต้องทิ้งเรี่ยราดแบบนี้ด้วยครับ ถังขยะก็อยู่ตรงนี้ครับ
คุณ ฉันท้องแก่อยู่ เดินก็ไม่ไหว เดินเองก็ลำบาก ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจฉันนะ
คุณครับ คุณจะกินไม่มีใครว่าอะไรหรอกนะครับ แต่ขอความกรุณา อย่าทิ้งขยะแบบนี้ลงบนพื้นในที่สาธารณะด้วยนะครับ ถ้าคนอื่นเดินมาเหยียบแล้วหัวฟาดขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบไหวไหมครับ
พูดมาก เดี๋ยวฉันก้มเก็บให้นะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บจังเลย คุณ เดี๋ยว ฉันให้สามีของฉันมาเก็บให้นะ
ครับ
นึกว่าฉันจะเก็บให้หรอ ไม่มีทางหรอก โง่
อัน
ครับ ภรรยาของผมเป็นยังไงบ้างครับ
คนไข้ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง คุณแม่ปลอดภัยดีค่ะ ส่วนเด็กในท้อง หมอต้องเสียใจด้วยนะคะ คนไข้จะไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไป รบกวนคุณพ่อช่วยเซ็นเอกสารให้หมอหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่รัก ฉันขอโทษ
แค่คำขอโทษคำเดียวของคุณ มันจะทำให้ลูกเรากลับมาได้งั้นเหรอ
ฉันไม่คิดเลยว่า เปลือกกล้วยแค่นิดเดียว มันจะทำร้ายลูกของเราได้ขนาดนี้ ฉันว่า มันไม่ใช่เพราะเปลือกกล้วยแน่ๆเลยพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็นเพราะหมอกแน่ๆเลยพี่
ถ้าไม่ใช่เพราะความมักง่าย หรือเพราะความเห็นแก่ตัวของคุณ เราคงไม่ต้องเสียลูกของเราไปหรอก เรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้แล้ว คุณยังไม่สำนึกอีกเหรอ
เมื่อ ฉันมีลูกให้คุณไม่ได้แล้ว คุณจะหย่ากับฉันก็ได้นะ ฉันจะไม่ว่าอะไรเลย
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
ฉันขอโทษนะพี่ ต่อไป ฉันจะไม่ทำนิสัยแย่ๆแบบนี้อีกแล้ว ฉันสัญญา ฉันขอโทษนะพี่
คุณเป็นภรรยาของผม ผมเคยให้คำสัญญาแล้วไง เพราะผมจะดูแลคุณตลอดไป